สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ร้านอาหารตามสั่งป้าจันราคาเริ่มต้น สิบห้า บาท กลับมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับวันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสุขภาพของตัวคนเราทุกคนนะคะ เรื่องการว่าเป็นตะคริวนะคะ ตะคริวนะคะ ก็เกิดจากการกดหดเกร็งของกล้ามเนื้อ เช่นแขนขาจากการเหนื่อยเหนื่อยล้าจากการใช้งานติดต่อกันนะคะ เป็นเวลานานๆเลยค่ะ เช่นหลังออกกำลังกายหนักๆค่ะหรือถูกกระทบกระทบกระแทกฟกช้ำหรือขาดความสมดุลของเกลือแร่นะคะ แล้วก็จากแล้วเกิดจากการท้องเสียอาเจียน หญิงมีครรภ์เลือดไปเลี้ยงไม่พอทำให้เกิดอาการเจ็บปวดบริเวณที่เป็นได้นะคะ ต้องพยายามยืดกล้ามเนื้อ มัดนั้น มัดนั้นๆ เช่นนะคะ เป็นตะคริวที่น่องให้ผู้ป่วยเหยียดขาไปข้างหน้าค่ะ ผู้ปฐมพยาบาลช่วยกดปลายเท้านะคะ เข้าหาตัวผู้ป่วยทำนาน หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ ถ้าไม่ดีขึ้นให้ทำซ้ำจนกว่าอาการปวดดีขึ้นนะคะ และรับรองว่าหายแน่นอนค่ะ เป็นตะคริวที่ต้นขานะคะ ให้นั่งหรือนอนเหยียดเข่าตรง ยกปลายเท้าขึ้นค่ะ แล้วกดปลายเท้าลงแบบนักบัลเล่ต์นะคะค่ะ และขณะเดียวกันนะคะ ถ้าเป็นตะคริวที่นิ้วมือค่ะ ให้วางนิ้วมือราบบนเหยียดนิ้วมือที่เป็นนะคะ วางที่ราบแล้วก็เหยียดไปอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ถ้าเป็นที่ราบอย่างนี้ก็เหยียดไปอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็จะหายนะคะค่ะ ถ้าเป็นตะคริวจากท้องเสียหรืออาเจียนนะคะ ให้ดื่มน้ำเกลือแร่ชดเชยค่ะ ตะคริวในหญิงมีครรภ์ควรดื่มนม หรือรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมสูงนะคะ เช่นปลาตัวเล็กกุ้งแห้งนั่นเองค่ะ โดยทั่วไปตะคริวไม่ใช่โรคร้ายแรงนะคะ แต่รายที่เป็นบ่อยๆ ควรปรึกษาแพทย์ เพราะอาจมีอาการผิดปกติของหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อส่วนนั้น ได้ค่ะ จะมีข้อแนะนำอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ที่ ป้าจันอาหารตามสั่งราคาเริ่มต้น สิบห้า บาทเนี่ย ส่วนใหญ่เวลานอนกลางคืนน่ะ มักจะเกิดตะคริวกินบ่อยๆ วิธีการควบคุมไม่ให้มันเกิด แล้วก็ทำได้ผลมากที่สุดก็คือ ให้เราเนี่ยนะคะ ใช้ยาหม่องค่ะ ทาตรง บริเวณฝ่าเท้านะคะ ทาทั้งสองข้างเลยค่ะ แล้วก็ใส่ถุงเท้าก่อนนอนทุกคืนนะคะ ตื่นขึ้นมาก็จะรู้สึกสบายเท้าและรับรองได้เลยค่ะ จะไม่เป็นตะคริวนะคะ วิธีการเนี่ยใช้ได้ผลแน่นอนค่ะ เพราะว่าของป้าจันก็ใช้กันมาแล้วนะคะค่ะ และการป้องกันนะคะ ควรวอร์มร่างกายเพื่อยืดกล้ามเนื้อก่อนออกกำลังกายทุกครั้งนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการว่ายน้ำในน้ำที่เย็นจัดค่ะ แล้วหญิงมีครรภ์ควรดื่มนมหรือเพิ่มอาหารที่มีแคลเซียมสูงนะคะ อย่างที่บอกค่ะ เช่นปลาตัวเล็กๆน้อยๆหรือว่ากุ้งแห้งนะคะ แล้วก็ไว้พบโอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย